อ่าเราเครื่องอีกนะคะ ตอนนี้มาสองสี่หกเจ็ดคนแล้วนะคะ อ่าจะสตาร์ทแล้วนะคะ อ่า พร้อมยัง มีใครไหมพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
มีใครยังไม่เข้ามาไหม ไม่มีนะ อาจารย์กดเริ่มนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาแสดงนะคะ อันนี้เขาถามว่า อันนี้คือคำถามที่นักเรียนต้องตอบนะคะ อ่ามีคนตอบถูกนะคะ แล้วก็มีคนโดนตีด้วยหรือเปล่า ตอบผิดห้าคนเลยเหรอ <laughs> อาจารย์ชนะนะคะ เป็นไงบ้างทุกคนเกม
ดีครับ